ครับ มาแล้วมาหนักนะครับอีเหี้ยนี่ทางบักเข็มอีเขียว ทางอีดอนอีนางเวิร์กนี่ครับกลุ่มนี้ละ ฟังเนี่ย เฮียนแดง อยู่ทุ่งนา ร้านเขียงเนี่ยครับ ของค้าเนี่ย ครับกลุ่มเทิงร้านค้า นะครับ เฮียนได้เย็นเนี่ย บอกราคา สี่แยกนี้นะครับ เนาะครับหัวเฮียนนะครับเนี่ย เนาะ เด่นเอานากันนี่ซื้อนะครับ v ทู เค นะครับ ว่าเส้นใหญ่เส้นโตดัดแปลงคลื่นสัญญาณนะครับ ขาคน ก็อาชญากรรมมีหูจักนายตำรวจนายทหารบ่ครับ หูจักนายตำรวจนายทหาร ทหารบ่ผิดตำรวจบ่ผิดบ่ครับ ว่าเป็นผู้กงผู้กองเป็นผู้ผอผู้พัน เอามาขาคน ขาพ่อขาแม่เขาบอกว่าสำนึกสำนึกพ่อมึงติ เอาคอเขาคุกเขาตาราง นะครับ มันดัดแปลงขึ้นดัดแปลงสัญญาณ นะครับ ขาคนหลายเฮียนหลายหลังแล้วบ้านหนองแวงเขาเป็นบ้าเป็นบอมันบ่ออกมารับผิดชอบนะครับ แต่มามีสิทธิ์มีสายอหย่างของมันนะครับนี่อีเหี้ยนี่เสียงมันนี่ นะครับเนาะ ซุมอีเหี้ยนี่นะครับ ซุมเขาอีบองอีแบมนะครับ อีแบมอีแพมหมู่นี้นะครับ ตระกูลหมู่นี้นะครับแม่นเบิดนะครับ วัยรุ่นเขาอีแบมอีแพม มาตั้งอีนางวอกนางเบิกหมู่นี้อีเขียวอีบักเข็มหมู่นี้ครับหัวงอกแล้วล่ะ ยังใส่ขาคนหากินว่าเป็นอาชีพของมันพะนะอาชีพ v ทู เค ว่าซั่นขาคนเนาะครับ ข้าราชการพยาบาลยังอยู่เบื้องหลังนะครับ เนาะ ฝากถึงคำนี้ ผู้ใด อยู่ในข้าราชการอยู่น้ำพองก็ ออกมารับมาเบิ่งนะครับ ลง YouTube ฝากแชร์ด้วยครับมันเจอหลายคนหลายเฮียนแล้วครับพ่อแม่เขามีความเจริญนะครับ พ่อแม่จนสิเป็นบ้าเนาะเพ้อเพ้อปุ้งป้วงไป บ่พอข้าวกดกดกินก็ได้ครับส่งกิน กินขี้ กินสู่สู่กินเลยครับ เนาะ มันเล่นเอาหน้ากัน สงสัยถูกคนมีหน้าเอาเงินฟาดหัวผมก็บ่รู้เลยครับ ข้าราชการ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับมันยังเว้าอยู่หั่นน่ะเนี่ยอีเหี้ยตัวหนึ่ง นะครับ อีดอน นะครับ อีดอน อีดอนนะครับ อีดอนผัวชื่อพจน์นะครับ ค้าขายอยู่หน้าโรงเรียนเด้อครับโรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทษมันประหารชีวิตเนาะครับ โทษของกลุ่ม v2k คือประหารชีวิตนะครับ ส่งคืนรังสีก่อกวนเฮ็ดทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนวิธีวางแผนไว้ข้างหน้าไว้แล้ว รายต่อไปก็เป็นบ่ฮู้คือกันว่าสิเป็นไผนะครับมันหลายคนแล้วครับ ว่าเป็นสิบโอติบัดนี้ครับ เขาชิบหายวายวอดติดคุกติดตารางเป็นบ้าเป็นบอเป็นทีมซื้อคนเด้อครับ ซุมข้าราชการก็มีเงินเดือนเงินใช้แล้วนะครับบ้านหนองแวงมันเหี้ยมันบ่เจริญขี่กายไปกายมาก็ตามที่ผมบอกผมบอกนะครับ ฝากแหน่ ฝากครับแหน่ ซุ่มเหี้ยนี่เด้อครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นขี่รถกายไปกายมาบ้านเฮียนติดทาง กับที่โพสต์วันสองโพสต์ นะครับ ผู้ว่าผู้เวอร์ก็มาตรวจสอบนะครับบ้านหนองแวง ไอ้น้ำพองก็มาตรวจแหน่ที่ว่ารัฐที่ที่ว่าการอำเภอน้ำพองนี่ผู้ใดประหลอกปลัดนี่ ก็มาตรวจเบิ่งนะครับหน่วยงานใด ผู้ใดข้าราชการอยู่เบื้องหลังรับให้แหน่ มารับผิดชอบนะครับ บ่เล่นเอาหน้าเอาตาย้านบ่ได้หน้าย้านหน้าบ่บานบ่ใหญ่นะครับ มีหลายกว่านี้อยู่ อีดอนกำลังสนทนากำลังโมโหนะครับ กำลังสูนทางกลุ่มเหี้ยเรื่องของอีเตียนะครับเตียชนทิชานะครับสีเชียงสาเนี่ยครับ นะครับ ขาพ่อขาแม่ขาฮอดพ่อปู่ตายนะครับตั้งแต่ยังบ่ทันป่วยจนป่วยป่วยจนตาย ครับยังไปปั่นเป่ากับกระบาลเพิ่นอยู่นะครับ จนเพิ่นตายเอแหลนะครับตายอย่างมาเมานะ มือตายก็เฮ็ดให้ผิดกันอีกเนาะ ก็เบิ่งสันดานของมันโลดครับนี่เนาะ บีบคืนมาจี้ใส่หัวอีกแล้ว เฮ็ดปวดหัวเลยเห็นบ่ นะครับถูกบีบคั้นนะกลุ่มไทบ้านแม่นเบิดครับ ส่วนมาก ซุมมีหน้าอยู่ละอยู่อยู่แถวนี้ เล่นเอาหน้าบ่เอาหน้าซื่อๆนะครับ เล่นเอาจิตเอาใจมาขายเคียงขายคืนขายสัญญาณ นะครับผลประโยชน์ขายพ่อขายแม่เขาอีกนะครับ แอบอ้างหน่วยนั้นหน่วยนี้ หม้องนั้นหม้องนี้นะครับ บ่มีความเจริญบ้านหนองแวงนะครับขี่กายไปกายมากะ แนมเบิ่งดูครับเรือนผู้ใดฝากกันมานะครับ